บอกชีวิตเหมือนหม้อดิน ดูแลรักษายากแต่แตกง่าย เวลาคนมันจะตายนะตายง่ายๆบางคนแค่สำลักข้าวก็ตายแล้ว กินข้าวอยู่แล้วเกิดไอขึ้นมานะ อาหารอุดหลอดลม หลวงพ่อเคยเจอเหมือนกันเคสอย่างนี้ ไปอยู่ที่วัด สาขาของหลวงปู่เทศ อันหนึ่ง ตอนเช้าก็ไปกินข้าวในครัวนะยังคุยอยู่กับแม่ครัวเลย ไปกินข้าวเสร็จเราก็ขึ้นบนภูเขาไปภาวนา เย็นๆลงมาได้ข่าวว่าตายไปแล้ว สำลักข้าว หลังจากที่คุยกันไม่กี่นาทีเอง งั้นชีวิตนะเป็นของแตกดับง่าย เราอย่านึกว่าเราจะอยู่ อีกยาวนาน ลองคิดว่าถ้าเราจะต้องตายวันนี้ เราอยากทำอะไรบ้าง ที่เป็นความดีนะ ถ้าคิดว่าจะตายวันนี้แล้วเกลียดขี้หน้าใครก็ไปยิงมันเลยนะไม่ต้องกลัวติดคุกเพราะเดี๋ยวก็ตายแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้ ชีวิตเรามันสั้นนิดเดียว ปีหนึ่งปีหนึ่งผ่านไปรวดเร็วมากเลย งั้นเวลาของเราเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว ก็ต้องเร่งสร้าง ประโยชน์ให้สูงสุด ในเวลาที่น้อยๆเนี่ย ไม่เคย ทำทานก็ทำทานไม่เคยรักษาศีลก็รักษาศีล ไม่เคยทำความสงบก็หัดทำซะไม่เคยเจริญปัญญาก็หัดซะ